ค่ะกลับมาพบกับหมอปลายนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่ง SMS เข้ามานะคะให้รีบส่งเข้ามาค่ะช่วงสุดท้ายนี้ไปจะตอบ SMS ให้นะคะสำหรับสายแรกในช่วงนี้นะคะคุณอังคณาคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอังคณานามสกุลอะไรคะ
สวัสดีค่ะ เกื้อกูลคุณติค่ะ
ค่ะวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
วันพฤหัสที่ 6 พฤษภาคม 2508
ค่ะ
ปีมะเสงค่ะ
ปีมะเสงนะคะถามเรื่องอะไรก่อนคะ
ค่ะอยากจะถามว่าลูกตอนนี้เรียนม.3 เนี่ยจะถามว่าถ้าไปเข้าม.4 เนี่ยจะเข้าบดินทร์เดชาได้ไหมคะ
ขอทราบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของลูกด้วยค่ะ
เด็กหญิงอภิสดาชูยศ
ค่ะ
เกิดวันที่ 13 มกราคม
ค่ะ
2543
ค่ะ
ค่ะ
วันอะไรคะ
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสนะคะ
ค่ะ
น้องมีปัญหาเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์กับตัวเลขค่ะ สองอย่างไปเคลียร์สองอย่างนี้ให้ได้แล้วจะเข้าได้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะไปติวตรงนี้เพิ่มแล้วก็ก่อนสอบนะคะให้ไปไหว้พระประจำโรงเรียนก่อน จุดธูป3 ดอกนะคะใช่ค่ะ
ค่ะประจำโรงเรียน ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรหัสสอบของน้องนะคะแล้วบอกว่าขอให้ เข้าได้ถ้าเข้าได้จะเอาผลไม้9อย่างมาถวายค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
จ้าโอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะถามว่า สามีค่ะชอบเล่นการพนันทำไงให้เขาเลิกได้คะ ต้องแก้ยังไงคะ
สามีคุณผิวดำแดงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เขาดื่มสุราด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ให้เลิกดื่มสุราแล้วเขาจะหยุดการพนันเองค่ะ ต้องบังคับ
ให้เลิกดื่ม
แต่เขาอารมณ์ร้อนมากเลยเหนื่อย
ใช่
ต้องลองคุยกันดีๆอะค่ะแล้วก็ไปว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเขาไม่มีเงินเขาจะไม่เล่น ให้คุณคุมเรื่องการเงินของเขานะคะ
อ๋อ ค่ะ
นะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สายต่อไปนะคะคุณบุญส่งค่ะ
ส่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามว่า อยากจะถามว่าที่บ้านอยู่นี่เป็นยังไงมั่งค่ะ
จะบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
15/1ค่ะ
15/1 ไปรบกวนขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
วันพฤหัส
ค่ะ
เดือน 12วันที่15
ค่ะ พศอะไรจ๊ะ
พศ02ค่ะ
ค่ะ15/1จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนครสวรรค์
จ้ะ อำเภออะไรคะ
อำเภอลาดยาว
มีต้นอะไรอยู่หน้าบ้านคะเป็นไม้เปลือกแข็ง
ฮะ
มีต้นไม้อะไรอยู่หน้าบ้านคะ
มีต้นมะม่วงค่ะ
จ้ามะม่วงปลวกขึ้นหรือเปล่าคะ
เอ๊ะมีเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไปเช็คนะคะเพราะว่าต้นนั้นเนี่ยเป็นเจ้าที่ค่ะถ้าต้นไม้ต้นนั้นตายหรือว่ามีปลวกขึ้นนะคะ
เห็นจะ
ไปให้เลือก2วิธี ต้องปลูกต้นไม้แทนอีกต้นหนึ่งเป็นต้นเดียวกันปลูกไว้ข้างๆนะคะถ้ารู้สึกว่าเยียวยาต้นไม้นี้ไม่รอดแล้วแต่ถ้าจอมปลวกเนี่ยขึ้นมาข้างๆแล้วไม่ได้ทำลายต้นไม้ให้ไหว้บูชาจอมปลวกเพื่อขอโชคลาภแล้วก็ไหว้เจ้าที่ณบริเวณนั้นด้วยกันนะคะ
แล้วก็อยากจะทราบว่าที่ปลูกศาลไหมเนี่ยถูกต้องไหม
ปลูกศาลเอาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ปลูกไว้ตรงไหนคะ
เอาไว้ทิศตะวันตกอ่ะ
ถ้าเดินเข้าบ้านมาศาลอยู่ตรงไหนคะ
เดินเข้าบ้านมาที่อยู่ทางตะวันออก มันอยู่ตรงประตูเลยอ่ะ
ตรงประตูเลยหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะหันหน้าเข้าต้นมะม่วงหรือเปล่าคะ
หันหน้า ค่ะค่ะ
ค่ะเจ้าที่ยังอยู่ที่ต้นมะม่วงค่ะ
แล้วทำไง
แสดงว่าคน ที่ตั้งศาลเขาไม่ได้อัญเชิญเจ้าที่ออกมา
แล้วทำไงจะขึ้นได้เนี่ยอยากจะรู้นะ
เขาให้จุดธูปกี่ดอกคะ
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขามาทำให้อ่ะ
ค่ะ พี่จุดธูป5ดอกนะคะ
ห้าดวง
แล้วก็มาไหว้ที่ศาลก่อนแล้วก็บอกว่า เจ้าที่เจ้าทางลูกปลูกศาลให้ ขอให้ท่านขึ้นมาอยู่ที่ศาลแล้วพี่ก็เดินเอาธูปเนี่ยมาที่ต้นไม้ แล้ววนธูปให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็บอกว่าเจ้าที่คะลูกขอเชิญท่านขึ้นศาลค่ะพี่ก็เดินมาแล้วก็มาปักที่ศาลแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ลูกจะไหว้ท่านณที่ตรงนี้แล้วก็จะถวายพวกน้ำผลไม้เหล้าขาวนะคะ
ก็ลูกก่อนนี้เขามีศาลเก่าอยู่คนนี้เขาโค่นแล้วก็ตั้งศาลให้เขาใหม่เขาทำไมถึงไม่ยอมไปอยู่ที่ใหม่คะ
แล้วมีใครปวดหัวไหมคะตั้งแต่โค่นศาล
ก็มี
ปวดหัวแบบล้มพับเลยอะค่ะ
เอ๊ะไม่มีนะ
ไม่มีนะคะถ้าไม่มีถือว่าโชคดีแล้วไปทำตามที่ปายบอกนะคะจะไม่มีปัญหาค่ะ จ้ะ
แล้วก็ที่บ้านไม่เป็นอะไรนะ
ที่บ้านตามนี้ไม่เป็นอะไรค่ะเชิญเจ้าที่ให้ขึ้นศาลก่อนนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ สายต่อไปนะคะคุณแสงจันทร์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแสงจันทร์นามสกุลอะไรคะ
คำดีค่ะ
ค่ะวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
เกิดวันที่15 พฤศจิกายน 07ค่ะ
ค่ะ วันค่ะ
วันพุธค่ะ
จ๋าถามเรื่องอะไรก่อนคะ
ถามเรื่องหน้าที่การงานค่ะ
ค่ะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
อ๋อเป็นตัวแทนขายประกันค่ะ
ค่ะ บริษัทสีอะไรคะเอาสีคร่าวๆก็ได้ค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ
โอเค มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องไหมคะ คนที่ทำอยู่ใกล้ๆกัน
ลูกน้อง
เหมือนกับว่าทำงานแต่ว่าไม่ทำตามสัญญา
อ๋อตรงนี้ไม่มีกับลูกน้องค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหมคะถ้ามีให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ
ค่ะ ที่โรงงานนี้ไม่แน่
เป็นผู้หญิงค่ะผมสั้นประมาณนี้ ผมดำแล้วก็เตี้ยล่ำนะคะเขาจะเข้ามาทำให้งานของคุณเนี่ยมีปัญหา นี่หมายถึงว่า คุณอาจจะให้เขาไปช่วยดิวลูกค้าให้แต่ว่าเขาเอาไปเป็นของเขาเอาไปเป็นลูกค้าของเขาเอง ตามนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่าขึ้นมาว่าจะทำเรื่องนี้ช่วงประมาณต้นปีหน้าค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องงานของคุณนะคะเดือน12ดีขึ้นค่ะ โอเคนะคะ
ค่ะเราต่อไปเรื่องไป สามีและลูกค่ะสามีก่อน
ค่ะสามีชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
ชื่อปัญญาค่ะ
ค่ะ
นามสกุลคำดีค่ะ
ผิวเหลืองไหมคะ
ดำแดงค่ะ
ดำแดงนะคะผอมไหมคะ
ไม่ผอมค่ะ
ดำแดงไม่ผอมถามนิดนึงค่ะเขามีปัญหาเกี่ยวกับสะโพกหรือหลังแล้วหรือยังคะ
เอาหลังมีปัญหาค่ะ
ค่ะ ให้ระวังเรื่องเกานะคะหรือว่าไส้เลื่อนนะคะเป็นช่วงล่างข้างหน้า นะคะให้ไปตรวจแล้วก็เช็คให้ดูแลเรื่องอาหารให้ดีนะคะเพราะต่อไปเนี่ยจะทำให้เขาล้มป่วยเป็นไข้แต่ถ้ารักษาทันนะคะจะไม่บวมแล้วก็ไม่มีปัญหามาก
อืมค่ะ
จ้ะโอเคนะคะ
ค่ะแล้วลูกนะคะลูกค่ะลูกรักที่บ้าน ลูกที่บ้านลูกด้วยค่ะ
ลูกผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายทั้งคู่ค่ะ
อายุเท่าไหร่บ้างคะ
33 กับ 29ค่ะ
คนไหนที่หัวกลมๆหน่อยอะคะ
อ๋อคนโตค่ะ
คนโตนะคะคนโตเนี่ยมีปัญหาอะไรอยู่คะ เหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความคิดอะไรของเขาที่เขาสับสนเขาคิดไม่ออกว่าเขาควรจะแก้ไขทางไหนอะค่ะ
ไม่มี อ๋ออยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศค่ะ
ค่ะลองคุยกับเขาดูนะคะมีอะไรก็แบบถ้าเขาไม่พูดอะค่ะก็เป็นเพื่อนให้เขาให้กำลังใจเขานะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคเรียบร้อยนะคะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะค่ะ อ่ะทีนี้มาตอบ SMS กันนะคะ สำหรับ SMS แรกนะคะ เริ่มที่เด็กชายธนกฤษนะคะ ถามเรื่องสุขภาพค่ะแล้วก็ทำยังไงถึงจะดีขึ้น ของน้องนะคะมีปัญหาเรื่องชื่อค่ะอย่างแรกแล้วก็ วิธีการที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องยากนิดนึงเพราะว่าโรคที่เกิดเนี่ยปายไม่ทราบนะคะว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่าตามที่ขึ้นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับกระดูกและผิวหนัง นะคะสองอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลมาจากเจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่ต้องทำนะคะให้คุณแม่พาน้อง ไปฝากไว้กับหลวงพ่อโสธรค่ะถ้าฝากไว้กับองค์อื่นแล้วนะคะให้ไปฝากเพิ่มนะคะจุดธูป3ดอกค่ะแล้วก็ข้าวตอกดอกไม้นะคะแล้วก็บอกว่าขอฝาก ลูก เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็บอกว่าขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะจะต้องให้น้องสวดมนต์บ่อยๆนะคะคาถาที่ควรจะสวดคือชีนบัญชรค่ะแล้วก็พาหุงขอให้หายจากโรคภัยและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สำหรับ SMS ต่อไปค่ะ ของคุณวิโรจน์นะคะคุณวิโรจน์ชูยศค่ะถามว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นนะคะปายแนะนำนะคะว่าของคุณวิโรจน์นะคะ ให้บูชาองค์เทพคือพระอินทร์แล้วก็ พระนารายณ์ค่ะบูชาเทพสององค์นี้ด้วยการจุดธูป16 ดอกนะคะแล้วก็ สิ่งที่ต้องทำคือใจเย็นลงค่ะแล้วก็ ดูแลบ้านให้สะอาดนะคะมีเศษอะไรก็ไม่รู้ค่ะเต็มไปหมดเลยของพวกนี้ไปบังไปทับเจ้าที่แล้วก็เรื่องดีๆที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ยอมเข้ามานะคะไปทำบ้านให้สะอาดก่อนนะคะแล้วที่สำคัญค่ะห้ามทำร้ายสัตว์นะคะคุณมีปัญหากับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมวสุนัขหนูนะคะ ถ้าทำร้ายไปแล้วให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ทำบุญให้เขานะคะชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สำหรับอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณมิตรนะคะถามว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์จะเอาสีอะไรดีนะคะจากวันเดือนปีเกิดที่ให้มาค่ะแนะนำว่าให้เอาสีส้มที่ผสมสีดำนะคะแล้วก็สีดำล้วนค่ะสีเขียวสีน้ำเงินเลขทะเบียนนะคะให้หลีกเลี่ยงเลข0เลข3เลข7แล้วก็เลข6ค่ะสีเลขนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะคุณเกษมกลิ่นสาโรจน์นะคะถามเรื่อง เจ้าที่ค่ะ บ้านเลขที่นะคะที่ให้มาเนี่ยไม่ได้บอกจังหวัด จากบ้านเลขที่เนี้ยเจ้าที่เป็นผู้ชายนะคะเจ้าที่ใจดีแต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะให้ไหว้เป็นไหว้เหมือนของจีนมีตีจูเอียะแล้วก็ไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่ตามวันศาสตร์วันตรุษ เป็นปกตินะคะสิ่งที่ต้องถวายเจ้าที่คือ เหล้าขาวแล้วก็เป็ดเป็นพวก เป็ดตุ๋นเป็ดนึ่งข้าวหน้าเป็ดอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะเจ้าที่กำลังต้องการอยู่นะคะแล้วก็พวก ขนมฟูฟูทั้งหลายแหล่นะคะ สำหรับอีกท่านหนึ่งค่ะคุณ ชมพูนุชนะคะคุณชมพูนุชคะถามเรื่องค้าขายอะไรถึงจะรุ่งเรืองนะคะ ตามดวงที่ให้มานะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับผลไม้ที่มีน้ำฉ่ำๆดีที่สุดค่ะอย่างเช่นพวกชมพู่นะคะจะเอามาทำยำหรือว่าจะเอามาแปรรูปหรือจะทำน้ำชมพู่ก็ได้นะคะนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ถ้าไม่ชอบผลไม้ให้ทำอะไรก็ได้ที่มีสีชมพูแล้วก็มีน้ำนะคะเป็นหลัก สำหรับอีกคนนึงค่ะ คุณอริสานะคะคุณอริสากลิ่นสุคนค่ะ ถามว่าดวงเป็นอย่างไรบ้างนะคะสิ่งที่ปายอยากให้แนะนำค่ะคือเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับ การกลับบ้านเวลาจะกลับบ้านจะต้องเดินเปลี่ยวหรือเปล่าหรือว่าจะต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ระหว่างทางกลับบ้านช่วงเย็นประมาณ 5 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ระวังแล้วก็ กลับบ้านเร็วนิดนึงแล้วพกอุปกรณ์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวทั้งหลายแหล่นะคะห้ามนุ่งกระโปรงสั้น นะคะ ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณวิภารัตน์เมืองราชนะคะถามว่าแต่งงานแล้วทำไมถึงยังไม่มีลูกนะคะ ไปขอเทพเจ้านาจานะคะโดยการจุดธูป18 ดอกค่ะบอกว่าถ้ามีลูกชายนะคะจะเอาผ้าแพรสีเหลือง มาถวายท่านแล้วก็ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงง่ายไม่ดื้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ SMS ก็ หมดลงแล้วค่ะ ครั้งหน้านะคะ ถ้าท่านใดอยากจะดูกับปลายให้รีบโทรเข้ามาหรือไม่ก็ส่ง SMS เข้ามานะคะสำหรับวันนี้ค่ะปลายขอฝากนะคะ ถ้าใครต้องการจะติดต่อปลายนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นในหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งค่ะ Line นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ สามารถติดต่ออัปเดตข่าวสารกันได้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ทุกๆวันจันทร์ค่ะ พบกับหมอปลายนะคะ ในรายการเสียงกระซิบจากยมบาลได้นะคะ ทางช่อง Five Channel เวลา 20 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้ปลายขอลาไปก่อนนะคะ